สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ มาหน้าขาวเพจต่างๆได้นำเอาคำพูดของพระที่ให้สัมภาษณ์ เหมือนว่าจะปั่นให้เกิดความเสียหาย เกิดการเข้าใจผิดกับ เอฟ ซี ให้เกิดปัญหาขัดแย้งในฝั่งของเรา แล้วความรู้สึกของเจ้าปู่เหมือนว่าจะกลัวว่าหลายๆท่านจะไม่เข้าใจไปหลงเชื่อคำพูดคำจาของฝั่งนั้น จะเกิดการเข้าใจผิด เกิดการต่อว่าเจ้าปู่จึงมาอธิบาย คนหนึ่งบอกว่าพระก็ไม่ควรออกมาให้ลุงพลหนักใจอีก เจ้าปู่จะพูดให้เป็นกลาง ให้พวกท่านได้รู้ถึงเหตุผลที่ทำให้ต้องพูดแบบนั้น แต่ถามว่าท่านควรออกมาไหม หรือไม่ควรออกมา ท่านไม่ออกมาไม่ได้ เพราะท่านน่ะถูกพ่วงถูกโยง ให้เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ท่านจะหนีปัญหา หรือหลบปัญหาไม่ได้ เพราะยังไงสื่อหรือฝั่งนั้น มันต้องมาหาท่าน คุยกับท่าน ต้องให้ท่านอธิบายอยู่แล้ว แต่การอธิบายของท่านฟังดูแล้วบ้าหรือเปล่า ทำไมพระพูดแบบนั้น ควรอยู่นิ่งๆ ไปก่อน ไม่ต้องพูดเยอะ ฟังเจ้าปู่ก่อน ออกความคิดเห็น ทีหลัง ก็ยังไม่สาย ถ้าท่านจะหลบอยู่นิ่งๆ มันก็ไม่ปล่อย แต่การออกมาของท่าน ทำยังไงให้มันมีผลดีที่สุด มีผลร้ายน้อยที่สุด เช่น พระพูดแบบนั้น ที่ให้ข่าวที่ท่านออกมาสื่อช่องหนึ่ง ท่านทิ้งลุงพลไปแล้ว ไม่ใช่หรือ ไม่ใช่นะครับ ตอนที่ออกข่าวว่าจะถอยออกจากลุง นั่นคือการเล่นละครระหว่างยูทูบเบอร์ พระอาจารย์แล้วก็ลุงเพื่ออะไร ตอนนั้นพระอาจารย์ปรึกษามาว่า ท่านเนี่ยมีแผนที่จะล้วงความลับของฝั่งตรงข้าม โดยเฉพาะกิ้งกือ อยากจะรู้ว่าที่อ้างว่ามีหลักฐานจริงๆแล้ว มีจริงหรือเปล่า ดังนั้นจึงเกิดการวางแผน เล่นละครทำเป็นว่าแตกแยกกับลุง ทิ้งลุง เพื่อให้ฝั่งนั้นติดต่อกลับมา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube นุ้ยพากินเที่ยว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ทำไมทนายของลุงพลเงียบ ทำไมไม่ออกสื่อ ทำไมทำงานเงียบ เป็นจุดยืนของทนายค่ะ เป็นหน้าที่ของพี่เบิ้ม มั่นใจว่าถ้าลุงพลจะชนะ ต้องชนะด้วยความบริสุทธิ์จริงๆ จะต้องไม่มีนอกมีใน ถ้ามีนอกมีในปุ๊บเขาจะดูถูกเราได้ในความหวังดีของหลายๆท่านมันอาจจะเป็นผลร้ายกับลุงพลเพราะฉะนั้นขอให้ลุงพลกับทีมทนายสู้แบบมีศักดิ์ศรีสู้แบบมีบริสุทธิ์ใจแล้วนุ้ยจะภูมิใจมากกับสิ่งที่ลุงพลชนะเลิศ ถ้ามีการสู้แบบมีนอกมีในแบบฝ่ายผู้สูญเสียทำเอกสารทุกอย่างเผาหมดนุ้ยไม่ชอบเลย ถ้าสู้กันก็เตะแบบนวมน้ำเงินแดงเลย เข่าห้ามเตะ แบบใต้เข็มขัดอยากให้ลุงพลป้าแตนสู้คดีในครั้งนี้ด้วยความบริสุทธิ์และเราจะภาคภูมิใจที่สุด แล้วนุ้ยมั่นใจว่า สิ่งที่ท่านทนายสุรชัย ท่านมีอยู่น่ะที่จะแก้ต่างหักล้างให้ลุงพลได้ทำได้แน่นอนว่าลุงพลกับป้าแตนคือผู้บริสุทธิ์ไม่มีใครช่วยลุงพลป้าแตนได้นอกจากตัวของลุงกับป้าเองทนายช่วยได้เพราะสามารถคุยกันได้สามารถบอกกล่าวหักล้างต่างๆได้คนที่จะช่วยลุงได้มีอยู่สองคนคือหนึ่งตัวลุงพลเองสองคือทนาย ลุงพลถ้าเป็นผู้บริสุทธิ์น่ะก็ขอให้ชนะแบบผู้บริสุทธิ์อย่างขาวสะอาดนี่คือสิ่งที่นุ้ยหวังและอยากได้ถึงเราตายไปไม่รู้กี่ชาติเราก็ยังภูมิใจว่าลุงของเราน่ะชนะเลิศเพราะความบริสุทธิ์ไม่ได้ชนะเลิศเพราะรับข้าวสารสิบเอ็ดกระสอบมา มีแต่ หน้าตัวเมียทำอยากให้ชนะแบบขาวสะอาดคือลุงไม่ได้ทำสู้กันแบบสุดๆไปเลยทนายของลุงก็หักล้างให้ได้นุ้ยเอาใจช่วยทีมทนาย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วพระอาจารย์พลได้พูดไว้ดังนี้ครับพระอาจารย์ออกมาบอกหลายๆคนที่อยากให้พระอาจารย์ไปดูแลตรงนี้ เลยอธิบายให้ฟังว่า เข้าไปตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเขามีวิศวกรควบคุมงานแล้ว ถ้าเราเข้าไปก้าวก่ายเขา แต่เราน่ะจะเห็นใจซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจกันให้ผ่านงานนี้ไปได้ด้วยดีช่างตั้มคงทำงานอย่างเต็มที่ ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา ในองค์ปู่ปริจิตรส่วนพระอาจารย์คงไม่ได้ลงไปที่กกอกตอนแรกพระอาจารย์ก็ว่าจะไปให้กำลังใจช่างตั้มแต่ติดภารกิจในเรื่องของการสวดมนต์ตรงกับวันพระพอดี ส่วนในเรื่องของ อาถรรพ์จากหลายๆคนที่คิดว่าการสร้างของใหญ่ ในตอนเริ่มต้นเราได้ทำพิธีแต่พอเวลา จะใกล้โยกย้ายไม่เห็นมีการทำพิธีพระอาจารย์ได้เคย อธิบายแล้วว่าไม่มีแล้ว สามารถที่จะตัดได้ โยกย้ายได้เพราะว่าพระอาจารย์ได้ทำพิธีล้างอาถรรพ์ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ต้องลงพื้นที่ก็ได้ ถ้าเราทำพิธีแล้ว แก้ตรงนี้แล้ว เราจะดูจากผล เวลาพอรำแล้ว เราเสียน้ำตาแล้ว เราร่ำรากันแล้ว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ปู่ปริจิตรท่านรับรู้แล้ว ท่านจะต้องได้ออกจากที่นี่ เพราะฉะนั้นน่ะคำว่าอาถรรพ์จึงถูกล้างไปด้วยน้ำตาเรียบร้อย องค์ปู่ปริจิตรได้รับรู้แล้ว เพราะ เราสื่อผ่านดวงธรรมให้ช่างได้สบายใจว่าไม่มีอะไรขอแค่เวลาที่จะทำงาน ให้จุดธูปบอก มีขันธ์ห้าเพื่อบอกกล่าวแค่นั้นเอง โดยไม่ต้องทำพิธีอะไรอีกแล้ว จะทำพิธีอีกทีหนึ่งตอนที่ย้ายปู่ปริจิตรไปวังเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว อันนั้นน่ะถึงทำพิธีอัญเชิญเพื่อเสริมสิริมงคลขึ้นมาใหม่ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตาได้ฟังท่านทนายอุทัยพูด ตาขอบคุณมากๆครับ ท่านทนายเข้าใจตาโดยแท้จริง ตาดีใจมาก มันเป็นชีวิตจริงของตา เหมือนที่ท่านทนายอุทัยพูดเลย ปัญหาทุกอย่าง ท่านทนายเข้าใจตามาก ตาทำคลิป ขอบคุณท่านทนายที่เข้าใจตา เข้าใจในความรู้สึกของตา เข้าใจในหัวอกของคนเป็นพ่อ ขอบคุณท่านทนาย อ่านใจตาออกทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตาฟังแล้ว น้ำตาแทบไหลเลย สมแล้วที่เป็นท่านทนาย ขอให้ชีวิตท่านเจริญรุ่งเรือง มีแต่คนรักท่านทนาย ปกติแล้ว มีแต่คนจะด่าจะว่าตา แต่ตาน่ะเห็นคลิปท่านทนายแล้ว ดีใจมาก รู้สึกถึงลึกๆจิตใจคนเป็นพ่อ เราเป็นพ่อ เป็นคนกลาง เราไปได้ทั้งโอม น้ำมนต์ สดิ้ง ก๋วยเจ๋ง เรารักหลานทั้งหมดเลย ท่านทนายเข้าใจตา ตาก็ไม่รู้จะตอบแทนท่านทนายได้อย่างไรบ้าง ถ้าทนายมา ตาจะไหว้ทนายเลยครับ รู้จิต รู้ใจของตาจริงๆ เอฟ ซี บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจกับทนาย ถ้าหากใครฟังคลิปของท่านทนาย นั่นแหละคือหัวอกของตาจริงๆ พูดได้ถูกใจตาจริงๆ อาจจะผิดใจ กับ ของคนอื่นเขา สำหรับใจตานั้นถูกใจตาจริงๆ คือท่านทนายแบบว่าเป็นคนอายุประมาณห้าสิบขึ้น เขาก็อาจจะรู้ว่านี่คือลูกประสบการณ์มาเยอะ ถึงอ่านใจจิตใจตาได้ ตาฟังครั้งแรกของท่านน่ะทนายวันนี้ โดยมี เอฟ ซี คนหนึ่งบอกตาว่าเข้าไปดูท่านทนายอุทัยสิ พูดถูกต้องเลย ชอบทนายอุทัยเหมือนกัน ดูแล้วก็จริงเลย ทนายพูดได้ตรงกับความคิดของตา ตาไม่ชอบโกหก ที่บอกที่สอนลูกไม่ได้ ท่านก็พูดได้ดี เป็นอย่างที่ท่านทนายพูด คือเราน่ะบอกแล้วว่า แล้วก็ไม่ได้สำเร็จ ใครทุกคนไม่อยากจะให้ลูกเป็นคนดีล่ะ เตือนแล้วแต่ไม่ฟัง มันก็เป็นเรื่องหนึ่ง ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รำอำลา ปู่ปริจิตร ใกล้ถึงเวลาย้ายพญานาคไปสถิตในสถานที่ใหม่ ซึ่งเป็นพื้นดินของลุงป้าอันกว้างขวางแปดไร่เศษ ขณะนี้จึงมีชาวบ้านที่ศรัทธาหมุนเวียนมารำถวาย การขนย้ายคงตัดทอนเป็นท่อนไปหมดทั้งร่าง ก่อนดำเนินการต้องขออนุญาตต่อเจ้าของที่คือป่าไม้ล่วงหน้าไว้ก่อน แล้วทำพิธีขอขมาโดยผู้มีวิชาด้านนี้ ควรเชิญผู้ใหญ่ซึ่งคือผู้สูงอายุ หกสิบถึงเก้าสิบ ปีในหมู่บ้านหรือตำบลแถบนั้น มาร่วมพิธีและให้นั่งหรือยืนอยู่แถวหน้า ไม่ใช่คนเรียนสูงนำหน้า ประธานต้องเป็นลุงกับป้าอยู่แล้ว วิธีนี้ใช้ตอนจะย้ายและตอนก่อสร้างในสถานที่ใหม่ ก็ให้ผู้สูงอายุที่นั่นน่ะนำหน้าเช่นกัน หวังว่าจะไม่มีใครมาคัดค้าน ไม่ให้ย้ายองค์ปู่ ขอให้การเคลื่อนย้ายปลอดภัย สำเร็จผ่านไปด้วยดี สถานที่แห่งใหม่กว้างขวาง เหมาะกับการต้อนรับประชาชนทั้งในและต่างประเทศที่มาไหว้และเยี่ยมชม จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดสกลนครและประเทศไทย สาธุสาธุ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ